One, two, three, four. I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you.
สวัสดีครับ ผม failbreaker นะครับวันนี้อยู่ในรายการ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่ 2 อีกแล้วครับผม ก็นะครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงนัดรองสุดท้ายกันแล้วนะครับ <laughs> แล้วทำไมผมถึงมาทำคลิปวันนี้ครับ คือเรื่องมีอยู่ว่า ก็นะครับอย่างที่เห็นในรูปนั่นแหละครับ คือลีดยูไนเต็ดไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับถึงเซนต์แมรี่สเตเดียมกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห <laughs> ก็เรียกได้เลยว่า <laughs> บอกได้เลยนะครับ แมตช์นี้นะมันคือแมตช์แห่งการแกล้งกันเลยทีเดียวครับ <laughs> แกล้งให้สุดแล้วไปหยุดที่นักบุญนะครับ โอ้โห <laughs> หยุดนักบุญที่เซนต์แมรี่กันเลยทีเดียว เพราะว่าอะไรเขาว่าแม่งแกล้งกันตั้งแต่จับตัวผู้เล่นกันเลยทีเดียว ก็นะครับมาเซโลเบียซ่านะครับหลังจากที่ไม่ค่อยแกล้งชาวบ้านมาตลอดก็สุดท้ายที่แกล้งทีนี้ชนิดที่ว่าเหล่าเด็กยูทั่วโลกนี่ก็แทบจะเป็นลมแดกตายกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหโอ้ก็พูดไป ก็นะครับเหตุผลที่ผมพูดมาซะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเพราะว่านะครับกิโก้คาเซียนะที่หลังจากที่นั่งตูดด้านมาแทบจะทั้งฤดูกาลแล้วสุดท้ายก็ได้รับโอกาสลงครับโอ้โห แล้วแม่งมันลงกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ซึ่ง <laughs> แต่เซาท์แฮมป์ตันแม่งก็แกล้งคนดูเหมือนกันนะครับ ก็ <laughs> แม่งเอาอีกแล้วนะครับราฟฮัสเซอร์ฮูเทลด้วยการไม่เอาแดนนี่อิงลงตัวจริงนะครับโอ้โห <laughs> คราวนี้ทำให้กลายเป็นว่าเราแก๊งผู้เล่นอิลูมินาติครับก็มีแค่เจมส์วอร์ดพร้อมกับเชอดัมนะที่ยังลงอยู่ครับ <laughs> โคตรเชี่ย แล้วเหมือนเห็นว่าซาตานเห็นว่าพอไม่ใช่เมลีเย่นี่ก็เอาให้สุดกันเลยทีเดียว มีแบบหมู่ระยะประชิดมั่งยิงไกลมั่งอะไรอย่างนี้ครับกดหลีกก็แทบจะ <laughs> อยู่อย่างนั้นอ่ะโห กดหลีกแทบจะทั้งเกมเลยอ่ะโห แล้วบอกเลยว่าแกล้งให้สุดแล้วอยู่ที่เซนต์แมรี่นะครับ <laughs> เพราะว่าพอเริ่มครึ่งหลังมาก็มีการเปลี่ยนตัวก็เล่นแล้วฟินกันเลยทีเดียว ก็นะครับเกตาโนเบราดี้ครับที่หลังจากที่ <laughs> นะครับบาดเจ็บหายไปนานเกือบปีกันเลยทีเดียว ก็สุดท้ายก็ได้ลงแบบโชว์ตัวในนัดรองสุดท้ายนั่นแหละครับ โอ้โห ก็นะครับ แต่คนที่ซวยคือดิเอโกยอเรนเต้นะครับ ก็นะครับหลังจากที่พลาดไปสนานเลยว่าผลสกอร์อะไรครับ ก็ลีดยูไนเต็ดสามารถบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ถึง2-0ครับโอ้โห แม่งร่ายซะยาวเลย แต่แม่งแกล้งกันชนิดที่ว่าเอาซะโอ้โหคนดูแทบหัวใจวายอะ แค่คาซิยาลงนี่หนักแล้วนะ แม่งเอาเบอร์ดี้ตอนเปลี่ยนตัวแม่งเอาเบอร์ดี้ลงแทนยอเรนเต้โอ้โห แต่เหมือนฟ้าหลังฝนนะครับเพราะว่าไอ้ช่วงที่เปลี่ยนเอาเบลดี้ลงอ่ะเดนนี่อิงของเซาท์แฮมป์ตันก็ได้ลงเหมือนกันนะครับโอ้โห เหมือนเบียซ่าเนี่ยสั่งไปเลยว่าเบลดี้มึงปิดตายเดนนี่อิงแทนไอยอนเลนเต้หน่อยนะโอ้โห โคตรเชี่ย ซึ่งลีดยูไนเต็ดนำไปก่อน1-0จากแพทริกแบมฟอร์ดนาทีที่73ครับโอ้โห เรื่อยๆแม่งยิงกันโคตรช้าชิบหาย เพราะส่วนหนึ่งเลยเซาท์แฮมป์ตันก็ไม่รู้แม่งไปโกรธเชี่ยอะไรกันมาครับโอ้โห มันเอาความมั่นใจมาจาก2นัดที่ผ่านมาที่แม่งยิงกระจายซะขนาดนั้นนะครับโอ้โห เพราะว่านะครับ ก็นะครับเจวอร์ดพานะเทพยิงฟรีคิกลูกวิ่งอะไรพวกนี้ครับแม่งล่อสามเหลี่ยมไปหนึ่งทีครับโอ้โห ล่อสามเหลี่ยมชนิดที่ว่าคาซิยานี่ทำได้แค่มองครับผม โอ้โหเล่นแล้วว่ากูหัวใจวายเพราะไอ้จังหวะนี้แหละ ส่วนแดนนี่อิงที่ลงมาแม่งก็เล่นลีดไปจะเล่นลีดอยู่แล้วนะเพราะ มีแบบกระดกบอลด้วยเท้าขวาแล้วหวดด้วยเท้าซ้ายครับโอ้โหแม่งเล่นท่ายากครับผม ซึ่งที่จริงอ่ะไอ้จังหวะที่แบมฟอร์ดยิงอ่ะในนาทีที่73เนี่ย บอกได้แล้วเละทั้งแผงครับผมเพราะว่าผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตันเหมาะแม่งคิดว่ายังไงก็ล้ำหน้าสรุปก็ไม่ล้ำนะครับโอ้โหเละทั้งแผงครับ ซึ่งที่จริงแบมฟอร์ดเกือบได้แอสซิสต์ด้วยนะครับแต่ว่านะครับบอกได้แล้วล้ำทั้งตัวและหัวใจครับผม ผมไม่ยืนล้ำหน้าห่างเป็นวาเลยโอ้โหยืนเกินผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตันอ่ะเกินเป็นวาเลยโอ้โหชนิดที่ว่าไม่ต้องให้ VR เช็คหรอกเพราะว่าโอ้โหแม่งภาพช้าที่ชัดเจนยิ่งกว่าอะไรครับ แต่ก็นะครับมีจังหวะที่โอ้โหเรียกเลยแล้วว่าเรียกแห่งความหัวร้อนกันเลยทีเดียวครับ ก็นะครับส่วนอีกประตูเนี่ยก็เล่นแล้วเป็นประตูแห่งเทพกันเลยทีเดียวครับเพราะว่านะครับมหาเทพไทเลอร์โรเบิร์ตครับหลังจากที่สร้างความหัวร้อนให้แก่เหล่าเด็กยูตอนนัดเบอร์ลี่ครับ <laughs> สุดท้ายก็ยิงได้สักทีแต่ไอ้ยิงเนี่ยแม่งก็เกิดทำให้เด็กยูหัวร้อนอีกแล้วครับผมคือไทโลเลี้ยงมาแม่งจะล็อกทำเฮียแล้วหนาโอ้โหล็อกไปล็อกมาไปล็อกจนโดนอาซอเข้ามาจนต้องตอกส้นให้แบมฟอร์ดยิงติดเซฟแล้วเจอ มหาเทพไทโลเนี่ยซ้ำนิ่มๆไม่เหลือโอ้โห บอกได้เลยว่าถ้าสมมติไอ้จังหวะที่ไทโลยิงไม่เข้า ไทโลน่าจะโดนเหล่าเด็กยูนี่ดักกระทืบประมาณสัก 5-6 คนได้ ดักกระทืบสัก 5-6 คนต่อ1 กิโลเมตรอ่ะโอ้โห เพราะว่าแม่งล็อกทำเฮียแล้วนะ ล็อกชนิดที่ว่าประตูบ้านกูแม่งไม่เหลือให้แม่งล็อกแล้วโอ้โห คนละล็อกเลยไอ้เหี้ย เหตุผลที่ผมหัวร้อนสักขนาดนั้นเนี่ยโห ก็แม่งส้นตีนมากอะจังหวะแบบนี้แม่งยังมีหน้ามันล็อกอีกทั้งที่พวกเลสตาร์ตันแม่งวิ่งเข้ามาอยู่แล้ว และที่จริงอะแบมฟอร์ดเกือบได้แอสซิสต์คราวนี้ไม่ใช่ล้ำทั้งตัวและหัวใจคราวนี้นี่ไม่ล้ำหน้าครับแต่ราฟินยาที่รับบอลจากแบมฟอร์ดก็ยิงไปติดเซฟครับผมโอ้โห บอกได้เลยว่าด้วยความตื้อตันเนี่ยสกอร์มันเลยน้อยกว่าที่เป็นนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็ <laughs> เดี๋ยวต้องมาพูดกันเพิ่มอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเสียงหายนะครับขอเวลาพักแป๊บนึงนะครับ ก็นะครับ <laughs> พอมาถึงตรงนี้นี่ขอพูดถึงอะไรนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ในนัดนี้นะครับ ก็นะครับเกตาโนก็เริ่มจากครับเกตาโนเบอร์นาดี้กันเลยครับก็หลังจากที่บาดเจ็บนะครับ <laughs> หายไปยาวนานกันเลยทีเดียวครับถึง9 เดือนนะครับโอ้โห เล่นได้แล้วลงครั้งแรกในรอบลงครั้งแรกนี่โห เล่นได้แล้วลงยังไงให้โลกจำนะครับก็ลงกันแม่งกันนัดนี้นี่แหละครับโอ้โห ซึ่ง นะครับซึ่งลงมานี่ก็ อาจจะค่อนข้างเงียบไปหน่อยเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยเพราะไม่ค่อยเข้าทางเบอร์ลาดี้เท่าไหร่ส่วนใหญ่มาเข้าทางคูเปอร์ครับโอ้โหเรียกได้เลยว่าโคตรซวยนะครับ <laughs> แต่ก็ถือว่าลงยังไงให้โลกจำก็ดีแล้วนะเพราะว่าอย่างน้อยทำให้เหล่าเด็กยุงยุครุ่นที่อาจจะอายุมากกว่าผมเนี่ย ฟินก็ได้นะครับ แล้วคราวนี้พอพูดถึงประตูของแพทริกแบมฟอร์ดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยิงเป็นประตูที่10แล้วครับประตูที่เป็นเกมเยือนนะครับโอ้โหในเกมเยือนเนี่ยยิงเป็นประตูที่10แล้วนะครับซึ่งแบบทำให้มีสถิติคนหนึ่งมานี่คือแบมฟอร์ดเนี่ยเป็นคนที่4เท่านั้นเองในประวัติศาสตร์ชาติลีดครับในพรีเมียร์ลีกครับที่ยิงเกมเยือนได้ครบ10ประตูครับซึ่ง บอกได้เลยว่า3คนก่อนหน้านี้ตำนานทั้งนั้นเลยครับ <laughs> ก็คือจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์แล้วก็ไมเคิลบริดเจสและจบที่มาร์ควิดูก้านะครับโอ้โห เรียกได้เลยว่าเอาให้สุดกันเลยทีเดียวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งสถิติอย่างหนึ่งที่เรียกได้เลยว่าเอาไว้ข่มชาวบ้านได้นะครับ ก็นะครับหลังจากที่ครบเกมเยือนได้ครบทั้ง19นัดแล้วครับ ผลก็คือลีดยูไนเต็ดก็เป็นทีมเดียวเลยครับในพรีเมียร์ลีกที่ไม่เสมอใครเลยครับ คือไม่ชนะก็แพ้ไปเลยนะครับโอ้โห โดยผลการแข่งขันเกมเยือนทั้งหมดเนี่ยคือชนะ10แพ้9ครับ เสมอ0นะครับโอ้โห เรียกได้เลยว่า อย่างที่บอกไม่ชนะก็แพ้ไปเลยนะครับโอ้โห โคตรเชี่ย แล้วก็นะครับ <laughs> ถือว่าเป็นคลีนชีทที่อาจจะดูไม่สวยงามเท่าไหร่สำหรับกิโก้คาซิยานะครับโอ้โห <laughs> จริงๆก็น่าเสียดายหรอกที่เมเลียน่าจะเก็บคลีนชีทได้มากกว่านี้แต่ก็นะครับช่วงท้ายฤดูกาลก็อยากให้คาซิยาได้ลงมั่งอะไรมั่งนะเพราะว่ามันไม่น่ามีลุ้นอะไรแล้วอ่ะ <laughs> อย่างที่บอกอ่ะ มันไม่น่ามีลุ้นอะไรแล้วอ่ะแต่ลีดเนี่ยยังมีลุ้นอยู่ แบบไกลๆครับ ก็คือโซนยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับซึ่งใช้คำว่าอยู่แบบไกลๆเนี่ยเพราะว่า ต้องรอดูนะครับว่าสเปอร์กับเวสต์แฮมนะครับไอ้สองทีมนี้ถ้าชนะเมื่อไหร่ก็คือลีดก็ทำได้แค่หวังครับเพราะว่าคะแนนก็ห่างกันเกินไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ห่าง 3 คะแนนแล้วนะครับ ซึ่ง 3 คะแนนเนี่ย ถ้าอันนี้แถมแข่งมากกว่า 1 นัด ถ้าสเปอร์กับเวสต์แฮมชนะด้วยกันทั้งคู่ก็ การันตีตั๋วไปบอลยุโรปด้วยตัวเองเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆคือเวสต์แฮมกับสเปอร์เนี่ยจะอันนี้นี่ไม่ชัวร์ว่าจะไปคอนเฟอเรนซ์หรือยูโรป้าเพราะว่าคะแนนแม่งเท่ากันเลยครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่ 2 ครับผม ก็นะครับ หากชอบนะให้กดไลค์ครับ หากชอบมากกว่านี้ให้กด Subscribe ครับ หากชอบมากมากๆเลยนะครับ ให้กดแชร์ไปเลยนะครับ โอ้โห ก็นะครับ ตอนนัดต่อไปนี้ก็เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลแล้วเจอ เราจะมาส่งเวสต์บรอมวิชอัลเบียนให้กลับไปแชมเปี้ยนชิพเลยนะครับ ที่จริงอ่ะมันตกชั้นไปแล้วแหละ แต่เราจะส่งเขาตกชั้นในนัดสุดท้ายเนี่ยแหละครับ โอ้โห นัดสั่งลากันเลยทีเดียวนะครับ ก็รอดูก็ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ
I need you, I need you, I love you, I love you ฝันจนหัวใจมัน
Every day we gonna say we love you less, less, less. Everywhere we gonna be there, we love you less, less, less. Marching on together, we gonna say you. We are so proud. We shout it out loud, we love you less, less, less. We are so proud. We shout it out loud, we love you less, less, less. Yeah!